สวัสดีครับตู่ธรรมทำโกโก้วันนี้พามาเยี่ยมสวน ที่อำเภอรองนะครับ จังหวัดแพร่นะครับ มาสวนของพี่แต๊กพี่ปิญญาภากับพี่อะไรนะครับขอโทษพี่เต๋านะครับวันนี้คือปลูกโกโก้ในข้างๆสวนนี่คือสวนสักใช่ไหมฮะ สวนสักนะครับ แต่ว่ายังไม่เอาลงแทรกสวนสักเนาะ นะครับ แต่อยู่ข้างๆคือให้สักเป็นร่มเงานะครับ ให้สักเป็นร่มเงาดูสวนสักนะครับ แล้วก็ ดินเป็นดินสภาพดินก็คือดินถมเนาะ
ดินถมครับ
ดินถมจะเห็นว่าเนี่ยนะครับเป็นดินลูกรังนะครับ แล้วก็รากมันเดินไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้คือใช้น้ำหมักปลาทะเลฉีด แล้วก็ลด มาพอสมควรแล้วเนาะหลายรอบแล้วนะครับนะฮะเห็นไหมว่าต้นโกโก้ปลูกพร้อมกันมันไม่โตเท่ากันหมดนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับโตไม่เท่ากันแต่ว่าลักษณะใบมันดีขึ้นถ้าใช้น้ำหมักปลาทะเลซึ่งมีแคลเซียมโบรอนเนี่ยเห็นไหมยาวเป็นศอกแล้วนะครับ ใบมันก็จะมันเข้มขึ้นนะครับ ปัญหาที่พบเจอปัญหาตอนนี้คือต้นมันโตนะครับ โตแล้วมันสูงชะลูด นะครับ ก็ต้องใช้ตาไม้ค้ำอย่างเงี้ยฮะหลายคนถามวิธีการค้ำต้นนะครับ นี่ แบบนี้จะยึดดีกว่านะครับ มันไม่โยกนะครับ แต่จะมีลมก็คือระมัดระวังคือลมโยกตัวนี้ แต่ไม่มันก็ ไม่บาดนะเห็นไหมใช้ไม้ยึด2ถ้า2นี่ยังไม่อยู่นะครับต้อง4นะครับ4นะฮะเห็นไหมทำหลายต้นนะครับทำ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ วิธีการยึดต้นที่สูงนะครับ และประเด็นต่อมาคือถ้าอยู่เชิงเดี่ยวระมัดระวังครับ ช่วงนี้ที่ผมเคยแชร์ให้หลายๆคนฟังก็คือ ต้น มันลาสนิมนะครับเนี่ยนะฮะถ้าเราปล่อยให้ต้นสูงแล้วไม่มีพืชพี่เลี้ยงด้านนี้นะครับ ไม่มีกล้วยไม่มี พืชต้องทำใจนะครับ ในช่วงของการผิดติดผลผลิตแรกที่ต้นไม่ใหญ่นะครับ ก็คือว่า ดอกแต่คนต้นไหนเห็นลาสนิมไหมฮะเนี่ยนี่ลาสนิมนะเนี่ย เริ่มลาสนิมแล้วก็ใช้ตัวจัดการหลายตัวแล้วนะครับยึดต้นถ้าต้นแบบนี้นะครับ ต้นเล็กยังยึดตรงนี้อยู่นะครับ ก็จะเป็นดอกเนี่ยนะฮะพอดอกนะองศาแสงมันเห็นไหมฮะองศาแสง ดอกมันโดนตรงนี้นะครับ ก็จะร่วงละนะครับ ความชื้นไม่ได้อากาศร้อนก็เจอปัญหา เพราะนั้นต้นสูงมันจะมีปัญหานี้ที่ไม่มีพืชพี่เลี้ยงนะครับ ประมาณนี้ แต่ต้นนี้โตมาก โตไม่โตครับพี่ยืนเทียบให้ดูหน่อย นะ ดูครับ แต่คาครบยอดสูงมากเลยนะครับ สูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย165นะครับ ตอนนี้2 เมตรแล้วนะครับ เกือบ2 เมตร คือแต่คาครบยอดสูงมากนะครับ เป็นต้นที่โชว์ได้เลยครับ ต้องใช้เสายึดนะครับ ต่อเสาอย่างเงี้ยขึ้นมาเห็นไหมยึด เอาไปใช้ประยุกต์ได้นะครับ ไปใช้ประยุกต์ได้นะครับแต่ละคน เห็นไหมครับ เข้ามาในสวน ประมาณนี้ นะครับมีแหล่งน้ำนะครับมีต่อ submerse มีแอร์เวย์ นะครับต่อยิงเข้ามาเนาะประมาณนั้นครับ ก็จะมีคนมาดู สามารถมาดูสวนได้อยู่ที่บ้านเลยนะฮะ บ้านไผ่ล้อมมาเปิดน้ำนี่ระบบน้ำ เนื่องจากว่าเป็นสปริงเกอร์นะฮะน้ำแรง ก็เลยใช้ขวดครอบนะฮะเห็นไหมสปริงเกอร์ ใช้ขวดครอบเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้น้ำมันพุ่งกระจาย ให้มันลงที่โคนต้นนะเห็นไหมลงที่โคนต้นอย่างเงี้ยนะครับ น้ำมันแรงนะครับเป็นสปริงเกอร์ บางคนไม่ใช้สปริงเกอร์ก็ใช้เป็นมินิสปริงเกอร์ก็จะวงหมุนก็จะไม่ไกลนะครับไม่ไกลโคนเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นสปริงเกอร์มันก็เลยต้องไกลก็ต้องใช้ นะฮะต้องใช้ตัวนี้เห็นไหม ครอบไว้นะครับครอบ เอาขวดครอบถ้าไม่เปิดเนี่ยหมุนไกลเลยครับ เห็นไหม ดูการเปิดหมุนนะครับ วงเหวี่ยงไกลนะครับ พอเหวี่ยงไกลมันออกคอโคนครับ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้ครอบไป นะเห็นไหม โอเคประมาณนี้นะครับ ประยุกต์ใช้ได้ในสวนของทุกสวนนะครับ ใครใช้เป็นสปริงเกอร์นะหัวใหญ่นะครับ แรงดันน้ำสูงนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปยงเชิงเดี่ยวนะครับอันนี้คือมีแบบแซมร่มเงานะครับเดี๋ยวลงไปชมเชิงเดี่ยวนะครับ มาเข้าไปดูในสวนปลูกแบบเชิงเดี่ยวนะครับอีกสวนหนึ่งนะครับอยู่บ้านอะไรนะครับพี่แต๊ก
บ้านไผ่ล้อมค่ะ
บ้านไผ่ล้อมตำบล ฮะ บ่อกุ้ง หัวทุ่งนะครับอำเภอรองจังหวัดแพร่ บ้านไผ่ล้อม นะครับ หัวทุ่งตำบลหัวทุ่งอำเภอรองจังหวัดแพร่นะครับรองจังหวัดแพร่มาเข้าไปดูข้างในครับ แต่ต้นนี้นะครับที่นี่ ที่เห็นนะครับก็คือต้นสูงชะลูดนะครับอันนี้เป็นแบบเชิงเดี่ยวพอเชิงเดี่ยวนี้นะครับก็เลยเอาต้นกล้วยมาปลูกแซม วันนี้จะได้มาถ่ายทำกล้วยด้วยนี่ กล้วยที่เป็นเพาะเนื้อเยื่อใช่ไหมพี่แจ๊ค เจ้าของสวนยังไม่มานะครับ เจ้าของสวนยังไม่ลงมาโอ้โห นะกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องจากช่อง50นะครับมาปลูกแซมอันนี้นี่เป็นต้นเสียบยอดนะฮะ เสียบยอดยังเอาต้นนี้ไว้อยู่นะฮะต้นแม่พันธุ์เสียบยอดก็คือจะใช้กิ่งนะครับ เห็นไหม นี่คือต้นเสียบยอดนะครับ ICS 95
ต้นนี้ลองเอาต้นนั้นแล้วเสียบยอด
ลองเสียบแล้ว ลองเปลี่ยนยอดแล้วใช่ไหมดูความสามารถในการเปลี่ยนยอดของสวนพี่แต๊กนะครับ โอ้นี่เห็นไหม
ลองเสียบดู
เอาเปลี่ยนยอดแล้วนะครับเริ่มติดแล้วนะครับนี่เห็นไหม ทักษะที่บอกว่าทำไมต้องใช้ต้นเสียบยอดของ ทางบริษัทมาปลูกเป็นต้นแม่พันธุ์ก็คือใช้กิ่งนะครับจากต้นนั้นนะครับมาแล้วก็มาใช้เสียบเปลี่ยนยอดนะครับจากต้นนี้นะครับเด่นละได้แล้ว หนึ่งต้นนะครับทดลองนะครับ กิ่งเยอะมากนะฮะกิ่งต้นเสียบยอดตัวเนี้ยเสียบ ไหนพันเอ้ยนี่ก็เสียบยอดใช่ไหม เราไม่ได้คาดหวังตอนนี้คืออยากได้ดอกนะครับก็คือใช้กิ่งนะครับเนี่ยกิ่งเยอะนะครับสามารถตัดกิ่งกับพวกนี้นะครับไปใช้เปลี่ยนข้างเสียบยอดข้างดอกก็เริ่มมีแล้วนะครับตามอายุของมันนะครับ สองต้นต้นแม่พันธุ์ที่ปลูกไว้นะครับ ไหนเป็นกล้วยมะลิอ่อง ที่เราสั่งไม่ใช่มะลิอ่องสิ
ต้นเล็ก
ปากช่อง50ใช่ไหม เนี่ยฮะ เป็นเพราะเนื้อเยื่อมาปลูกได้กี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณ2 เดือนค่ะ
2 เดือนแล้วนะ คุณป้อดูนะครับนี่ต้น2 เดือน นะครับต้น2 เดือนมันเป็นต้นเพาะเนื้อเยื่อนะครับมีการตัดแต่งยอดออกไปบ้างนะครับเพราะมีปัญหาเรื่องของเชื้อรา
อันนี้หนอนเจาะต้น
นะครับ หนอนเจาะต้นใช่ไหมหนอนเจาะต้นตัดทิ้งก็เหลือเป็นแบบนี้นะครับก็คือแตกกิ่งต้นตอใหม่นี่คือการถ้าเราเจอปัญหานะครับถ้าเจอเร็วนะครับมันไม่เจาะลงข้างล่างมันเจาะขึ้นเจาะนี่ขึ้นข้างบนนะครับ ไหนตัวแบบลักษณะก็นี่คือใช้สวนนี้คือใช้ น้ำหมักปลาทะเลคือแคลเซียมโบรอน ลดเป็นพอสมควรแล้วเนาะ ลดไปพอสมควรก็ต้องแตกยอดใหม่นะครับ ก็หวังว่าให้กล้วยโตเร็วนะครับกล้วย ปากช่อง50นะฮะเนี่ย สภาพอยู่สภาพดินเช็คสภาพดินบ้างหรือยังคุณพี่แต๊ก
ยังค่ะ
ยังไม่เช็คเลยใช่ไหม ตรงไหนรดน้ำชุ่มบ้างลองเช็คต้นหน่อยดิ
เปิดน้ำให้
มีน้ำชุ่มๆหน่อยอ่ะอันนี้เปิดน้ำแล้ว เอามีการเดินเปิดน้ำนะฮะนี่ วิธีการเดินก็คือ มีปะเดินท่อแล้วมีสัญลักษณ์เจ้าของสวนเท่านั้นนะครับที่จะเปิดได้คนงานไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ <laughs> เจ้าของสวนรู้คนเดียวนะ
อันนี้ท่อเหม็น
นี่ท่อเมนอยู่นี่นะครับไถตัดก็ไม่ได้นะฮะไถพรวนก็ไม่ได้เพราะนั้นต้องหมั่นพรวนดินเนาะ ไถพรวนไม่ได้เพราะว่าท่อวางฝังดินนะครับ ฝังดินเราไม่รู้แนวเนี่ยนะครับใครมาไถก็ไม่ได้นะต้องตัดหญ้านะหญ้าคุมนะครับใช้หญ้าคุม
ไถได้ ได้ ไม่
หญ้าคุมหญ้าคุม ท่อฝังดินเมนฝังดินนะข้อดีก็คือตัดหญ้าง่ายนะครับ ใช้ตัดหญ้าเอากี่ต้นนะตรงส่วนเนี้ย
250ค่ะ
250ต้น ตายไปกี่ต้น
20
ตายไป20นะครับเจอภัยแล้ง มีต้นคอตกอยู่ตรงนั้นต้นหนึ่ง
บอกมาจะเอามา
ต้นไม้นั่นต้นส่วนใหญ่ต้นสูงนะก็คือค้ำใช้ค้ำนี้หมดแล้วนะครับใช้ไม้ไผ่ปักค้ำนะครับขยันหน่อยนะครับเจ้าของสวนนะครับเนี่ยปักค้ำก็จะยืนต้นสูงครับแต่ว่าผมก็ภาวนาให้กล้วยมันโตเร็วนะ ถ้ากล้วยโตเร็วมันก็จะได้บังช่วยบังแสงบังแดดนะครับโอ้โหลำต้นมันยังไม่แข็งแรงไม่นั่นเลยนะฮะดูครับต้นแต่ต้องใช้เนี่ยครับถ้าต้น เราไม่มีไม้ค้ำอย่างเงี้ยนะครับงอหมดนะครับเนี่ยมันลำต้นนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือเนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกคือแสงแดดเต็มๆครับ ทิศทางที่ผมยืนอยู่ถ่ายอยู่นี่คือแสงแดดนะครับเห็นไหม เข้าหน้าร้อนหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวแล้วตอนนี้ตอนหน้าหนาววันนี้วันที่ 25 นะครับตุลาคม 2563 นะครับ ด้านนี้ถ้าเป็นสภาพก็คือด้านนี้ผมว่าไปเช็คดินด้านนี้ดีกว่า เนี่ยต้นไม่โตเลยปลูกพร้อมกันใช่ไหม ด้านเนี้ยน่าจะมีปัญหาเรื่องดินแล้วครับรากไม่เดิน อันนี้ไม่ตายแต่ไม่โตครับกำลังแตกยอดใหม่
อันนี้เสียบยอดลอง
อ๋อกิ่งมันเสียบยอด นี่กำลังจะติด นะครับอันนี้ไม่ใช้อะไรบางเลยนะฮะเปลี่ยนยอดนะครับเนี่ยนะครับเสียบได้กี่วันแล้วครับ
ประมาณ1 เดือน
1 เดือนแต่กำลังแตกยอดนะกำลังแตกกิ่งแตกตาดอกแตกตาใบอยู่นะครับ เนี่ยลองทำก็จะได้รู้เนาะ อันนี้เกิดอะไรขึ้นกับมัน
โดนต้นสัก
โดนต้นสักล้มเนี่ยครับปลูกแซมต้นไม้ใหญ่ครับ ล้มยากครับ <laughs> ต้องวางแผนการจัดการให้ดีนะครับ วางตัดต้นไม้ลงสักต้นสักลงนะครับดู นี่ ล้มโดนต้นโกโก้ครับใครปลูกแซมต้นไม้ใหญ่ก็ต้องวางแผนเรื่องการตัดดีๆนะครับต้องมืออาชีพจริงๆครับถึงจะตัดได้นี่คือเกิดปัญหานี่คือใบ เขาเรียกนะ นอนด้วงมวนนะครับเนี่ยนะครับประมาณนั้นนะครับมากินนะครับนี้นะครับก็ต้องขยันฉีดใบ ฉีดยานะครับ พวกน้ำหมักก็คือน้ำหมัก ใช้ น้ำส้มสายชูนะครับหมักกับยาฉุนนะครับ หรือใช้ ใบสาบเสือประกอบด้วยนะครับมีแหล่งน้ำอยู่ใกล้นี้
จะทำท่อจัด
แต่ผมว่า น่าจะเป็นการที่ปัญหาที่เรื่องรากตั้งแต่แรกตอนแรกเนาะดูการใช้น้ำหมักปลาทะเลแล้วมันขึ้นดีครับยอดมันกำลังแตกใหม่ใบมันกำลังขึ้นสวย เนาะ ใบกำลังขึ้นอันนี้ก็โดนเหมือนกันนะครับนี่ต้องฉีดยาต้องยามาฉีดครับ กินอย่างนี้เลยนะครับ ปัญหาและอุปสรรค เนี่ยนะครับคนปลูกก็ต้องมาเรียนรู้นะครับจะปลูกด้วยนะครับจะเห็นเขาปลูกแล้วก็อยากจะปลูกด้วยนะครับมาเรียนรู้ปัญหาอุปสรรคโน่นตอกเสาแล้วครับ ดูนะครับโตไม่เท่ากันนะครับ เวลาคำนวณผลผลิตหลายๆบริษัทหรือว่าหลายๆผู้ส่งเสริมก็คำนวณคือคำนวณ 100% นะครับ ผมให้ดูเลยนะครับเนี่ยมัน100ไหมฮะ
อืม
มันไม่ 100% ทั้งสวนนะครับเพราะว่าพื้นที่เท่ากันเหมือนกันหมดนั้นนะครับผมยังบอกเคยบอกแล้วครับว่าปลูกพร้อมกัน3แปลงเนี่ยมีแปลงนึงได้เก็บผลผลิตอีก2แปลงนึงนั่งตาปิบๆอยู่นะครับนี่สวนเดียวกันครับ ปลูกพร้อมกันยังเห็นไหมสภาพมันโตแบบนี้ครับ ไม่ได้ 100% ทั้งหมดนะครับ นะ
ต้นที่สวยก็ วยเลยนะ
โอเค ถ่ายทำยาวๆให้ดูครับเนี่ยมีสวนสักนะครับ คือข้อดีที่มี ต้นไม้รายรอบบางคนในปลูกแบบเชิงเดี่ยวแบบไม่มีต้นไม้เลยนะครับกลางทุ่งอย่างสวนพี่ประพันธ์นะฮะพี่ประพันธ์พี่แต๋วเอ้ยพี่ต่อยอยู่ที่เชียงของครับเป็นทุ่งนานะครับไม่มีต้นไม้นะครับอากาศมาเต็มๆครับลมกระโชกมาเต็มมันไม่มีแนวกันชนนะ ไม่มีแนวกันชนนี่มีคือแนวกันชนมีแต่ว่าในสวนคือเป็นพื้นที่โล่งนะครับก็เลยต้องเอากล้วยมาลงแซมนะฮะกล้วยยังโตไม่ทันนะครับ โตไม่ทัน อันนี้คือที่ปากช่อง50ที่เราสั่งมาด้วยป่ะเนี่ย ใช่ทั้งหมดหรือเปล่า
อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมือง
พันธุ์พื้นเมืองใช่ไหม
อันนี้ทนแรงนะ
ต้นแรงพันธุ์อะไรอ่ะพันธุ์บอกได้ไหม
มันเท่ากับห้องก๋วยเตี๋ยวแล้วคนไทยเราอย่างเงี้ย
คือข้อดีของกล้วยครับพืชเป็นพืชที่ดูดน้ำคายน้ำได้ดีนะครับ ทำให้แคร์ความชื้นได้ดีนะครับหลายๆส่วนที่ปลูกกล้วยผสมผสานเนี่ยนะครับ
เนี่ย กล้วยเนี่ยหามาปลูกเลยเพราะว่ามันทนแรงแล้วก็
จะโตดี
พอปีเดียวได้กล้วยน้ำว้า หมดเลยปลูกเยอะนะแต่กล้วยน้ำว้าไปเลย
มันแรงใช่ไหมเจอแรง
แต่อันนี้ไม่ตายอันนี้ไม่ตาย
นะฮะต้องดูแต่ละพันธุ์แต่ละพันธุ์ของพื้นเมืองใช้ด้วยนะครับในสวน ศึกษาดูครับ เป็นข้อมูลนะครับโอเคก็เดี๋ยวจะ ไปเยี่ยมสวนของ พื้นที่ที่ปลูกใหม่นะครับ อีกหลายแปลงอยู่นะครับแล้วก็จะไปพาไปชมสวนของ ที่บางชิ้นนะครับปลูกกันในสวนกล้วยด้วยเหมือนกันนะครับอันนั้นก็สวนทุเรียนอยู่ข้างๆแม่น้ำยมเลยนะครับ ของพี่ หน่อยกับ พี่หยัดนะครับ พบกันใหม่ในสวนหน้านะครับสวัสดีครับตื่นทำทำโกโก้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ